ค่ะ คุณแม่กิตตา
จ้า
เป็นจั่งใดคุณแม่ แล้วไปหน่อไม้
แล้วแล้วเด้นี่ นี่เด้หน่อไม้
เสร็จเรียบร้อยแล้วติ
แล้วจะไปส่ง
จะไปส่ง ป๊าด ก็ได้ยินข่าวว่าออเดอร์ปังแท้
ออเดอร์ปังอยู่แหละ
ออเดอร์ล็อตนี้อันจักถุงก็ได้ยินว่า ป๊าด พี่น้อง
2 โลนี่ ตองหนึ่งนี่
เออ ตองหนึ่ง ตองหนึ่งพวงหนึ่ง
ถ้าละงานก็ 2 โลขีดหนึ่ง
เออ
2 ขีด แต่ฉันก็ปวดแขนเฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิดมื้อเบิดคืนเต
เนาะ
<laughs> ออเดอร์ปังปังพี่น้อง เมื่อยหลาย แต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้องได้กิน ออเดอร์มาหลายแล้ว เมื่อยก็ต้องเฮ็ด เออ พอได้ค่ากับคงกับข้าว ค่าอันนั้นอันนี้ ค่านั่น
พอได้นี่ล่ะ
พอได้กินได้ใช้
ได้ก็เบิด
ใส่ถุงใหญ่บ่ มาเบิ่งดู ถุงละโลพี่น้อง ถุงละโล อันนี้ 2 โล
2 โล เฮ็ดถุงใหญ่ๆ พอกุ้มค่าเงิน 50 เพิ่น พอเพิ่นได้อยู่ได้กิน
ถุงละ 50 พี่น้อง
ถุงละ 50 บาท จ้ะ โลนึงนี่ล่ะ
นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถุงละโล ถุงละโล อันนี้สั่งเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะนี่ นี่ อันนี้ 2 โลเด้อค่ะนี่
เป็นคู่
เป็นคู่ เพิ่นเอิ้นเสาะ เพิ่นเอิ้นคู่หนึ่ง เพิ่นเอิ้นคู่หนึ่งนี่จ้า เป็นอัน 2 โล นี่ อันบางคนเพิ่นก็สั่งหกถุง บางคนเพิ่นก็สั่งสี่ถุง ถุงละ 50 บาท เฮ็ดอยู่เบิดคืน นึ่งอยู่เบิดคืน อันนี้คือเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม อันนั้นกะเพรา ไปเอามา อันนี้เอาอยู่หม่องต่ำๆ นี่ บ่ได้ไปเอาสูง เผาไว้ เอาไว้ทำมาเฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้ส้มเคียน ไว้จ้ะ นั่น เคียน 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 แล้วก็อัดขวด แบบเป็นขวดก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ขวดละ 35 บาท สามขวด 100 นะคะ เป็นหน่อไม้ส้มเด้อ หน่อไม้ส้มคั้น หน่อไม้ส้ม อันนี้จ้ะ เบิ่งคุณแม่กิตตาสิเอาออกมาให้เบิ่งเพียงหน่อไม้เป็นแบบนี้ อันนี้สิเอาไปส่งเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นสั่งมา แม่นางตองอูก็สิเอาไปส่ง ส่ง ไปเพิ่นได้อยู่ได้กินจ้า เฮ็ดใหม่ๆ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ จ้า อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มขวดจ้า หน่อไม้ส้มขวด
หน่อไม้ส้มเคี่ยน
เออ หน่อไม้ส้มเคี่ยน
แกงใส่ไก่ แกงใส่ปลา
จ้า แกงได้เบิดซุแกงเนาะ สิแกงใส่หยังก็แกงได้
แกงใส่ไก่
จะไปพงไปผัด พริกกงพริกแกงก็แกงได้เบิด
อันนี้มันผัดบ่ได้ดอก มันบ่แม่นหน่อไม้ส้มขาว
โอ้ มันมีอีกแบบหนึ่งเต
มีอีกแบบหนึ่ง อันนี้เอา อันนี้เอา
อันนี้เอาไปต้มดีๆ แล้วก็ซุบใส่ในบักถั่วดิน
เออ ใส่ ต้มใส่ยานางก็ได้ ต้มใส่ยานางแล้วกัน อันนี้แล้วก็ไปซุป นี่ อันนี้จะเป็นสีเหลือง แกงใส่ปลา เนื้อปลาสีเหลืองอุ้ยหุย มันจะมีสีเหลือง สีขาว อันนี้เขาเอิ้นเป็นหน่อไม้ส้มเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณพ่อทองใบจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่ไปเอาหน่อไม้ติ
มื้อนี้ให้ลูกให้เต้าเซาเมื่อย มื้อนี้เหลาคันเบ็ด
เออ เหลาคันเบ็ดสิเอาไปใส่ใส่
เหลาคันเบ็ดพอได้ไปใส่ของ ได้ปลาหลดปลาขาวมาปิ้งให้ลูกให้หลานกิน
มื้อนี้หยุดมื้อหนึ่งพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนให้ลูกให้หลานเซาเมื่อย
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้ออเดอร์มาปัง ได้ยินว่าออเดอร์ปังแท้เด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ออเดอร์ก็ได้ ก็ไปเอามาให้เฮ็ดให้อยู่จังซี่ล่ะ เฮ็ดถุงใหญ่ๆ บอกยายตาเฮ็ดถุงละโลละโลให้เพิ่น
ให้คุ้มค่าเงินเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็หาเงินยาก เฮาก็หายาก แต่ว่าก็ต่างคนต่างซอยกัน อันนี้ก็ขอบคุณเอฟซีหลายๆ สุผู้สุคนหลายๆ ที่เห็นความอดทนความมานะอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ไปเอาสูงปานใดก็ว่า
พุ้นแล้วผาพังพุ้น ว่านี่ผาดินผาพังพุ้น
รอซื้อแปใส่บอกพี่บอกน้องเพิ่นดูมันขึ้นจังใดหน่อไม้
โอ้ย มันก็ขึ้นหม่องพุ้นแล้ว หม่องเลาะหัวหอมพุ้นแล้ว หม่องปลายสุดมันพุ้นแล้ว มันขึ้นงาม มื้อนี้ มื้อวานนี่ไปเอาหม่องงามเด้อ วานนี่ กองบักใหญ่พุ้นแล้ว มื้ออื่นจั่งสิพาลูกขึ้น เลาะหน้าผาพัง ผาดินผาพังพุ้นน่ะ ขึ้นไปมื้อวานนี่ไปบืนกับลูก โอ้ งาม หัวละสี่หน่อห้าหน่ออยู่
เออ
มื้ออื่นจั่งสิพาลูกขึ้นไปอีก ให้ลูกให้เต้าเซาเมื่อยก่อน ได้ไม้ฮวกใหญ่มานี่ เลยมาผลิตแปรสภาพให้เป็นคันเบ็ดกันนี่ซั่นดอก
บ่ได้ไปใส่เบ็ดใส่อันปูใส่ปลามาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินติ
บ่ได้ไปใส่ปลาหลดปลาขาวมาไว้ใส่ปิ้งสู่ลูกสู่หลานกิน
ได้จักขวดแล้วหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มขวดมันได้ 30 ขวด ได้ 30 ขวดแล้ว มื้ออื่นก็ไปเอามาอีกดอก
มื้ออื่นก็สิออกล่าหา
เออ มื้ออื่น
หน่อไม้มาคือเก่า
มื้ออื่นก็สิไปเอาคือเก่าล่ะ ตอนเช้าเพิ่นบ่ทันได้ปิดภู เฮ็ดไว้
หาอยู่หากินเนาะ ผู้ใดที่สั่งก็ฟ้าวสั่งเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเพิ่นปิด
ถุงละ 50 บาท หกถุง 300 ถุงละ 50 สั่งหลายๆ มันค่อยคุ้มค่าส่ง ค่าส่งมันอาจจะแพงแหน่นิดนึง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไปส่งไปมาหาสู่กันยาก ลำบาก อันนี้ขนาดเปรียวต่ำๆ เด้นี่ หน่องามๆ ขนาดเปรียวต่ำๆ
หัวหน้าไฟวิจิตร
ฮอดบ่ได้ขึ้นอันนั้นไปเทิงภูไกลซ้ำนี่
พนัง
แต่ว่าก็งามอยู่
เยอะ
พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อนี้แม่นางตองอูก็สิเอาไปส่ง ไปส่งให้เพิ่นมื้อนี้ ส่งให้เอฟซี ส่งให้แฟนคลับที่เพิ่นสั่งเข้ามาค่ะ เตรียมรับของนะคะ เดี๋ยวแม่นางตองอูจะส่งไปให้วันนี้เด้อ สำหรับผู้ที่สั่งหน่อไม้ถุงเด้อ อันนี้ก็เฮ็ดสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เฮาสิกิน เฮาก็ต้มแหน่อีกจักหน่อย กินฮ้อนๆ กินกับป่นกับแจ่ว หรือว่าสิเคี่ยน เคี่ยนแล้วก็เฮาก็แกง แกงใส่ยานงยานาง หรือว่าเฮาสิเอามาก้อย ก้อยเหมือนลาบเหมือนหยังจั่งซี้ล่ะ ใส่อันนั้นสมุนไพร ตะไคร้ ใบบักกูด ใส่พริก ใส่หอม ใส่จั่งซี้นะ เขาเอิ้นก้อยเนาะ ก้อยหน่อไม้ เพิ่นเอิ้นก้อยหน่อไม้ เฮ็ดได้หลายอย่าง หรือจะเป็นแกงใส่ปูใส่ปลา แกงใส่อันนั้นอันนี้ได้เบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้เก็บไว้ได้ประมาณ 4-5 ปีพุ้นนะครับพี่น้อง เก็บได้ประมาณ 4-5 ปีพุ้นล่ะครับ ผู้ถนอมที่เก็บไว้เนาะ แต่ว่าบางเทื่อก็บ่ฮอดดอก เพราะว่ากินเบิด <laughs> ของมัก กินกับป่น กินกับแจ่ว กินกับแจ่วปลาร้านี่แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่นางตองอูกำลังสิเอาไปส่งให้พี่ให้น้องที่เพิ่นสั่งจ้า อันนี้คั่วแล้วเด้อนี่ครับพี่น้อง <laughs> อาหารบ้านเฮาเยอะแยะมากมายจ้ะ คั่วเสร็จแล้วก็สิแกงครับพี่น้อง แกงใส่ข้าวเบียร์จักหน่อย ใส่อันผักขา ใส่บักแข้ง ใส่ผักอีตู่ สดฮ้อนๆ พี่น้อง นี่ อันนี้คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว คั่ว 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 คั่วแล้วเราก็ไปแกง อันนี้แกงกินเที่ยงนะครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มก็ว่าจะกินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นกับแจ่ว ตอนนี้ก็กำลังต้ม อันนี้เผาแล้วก็สิเคี่ยน เคี่ยนเสร็จแล้วก็สิใส่ขวดใส่หยังไว้จ้า คั้นคั้นคั้นแล้วใส่ขวดไว้ พี่น้องงามงาม มีแต่หน่อใหญ่ๆ มีแต่หน่ออ่อนๆ หน่อใหญ่ๆ คุณแม่กิตตาจัดให้ได้เนี่ยค่ะ ถุงละโล ถุงละโล อันนี้คือ 2 โลค่ะนี่ 2 โล ถุงละ 50 บาท ถุงใหญ่ๆ จังซี้ ถุงละ 50 บาท 50 บาท บ่เฮ็ดถุงน้อย สิหน่อใหญ่หน่อน้อยก็ซ่างจ้า จะจัดเป็น 1 โล 1 โล โลละ 50 บาทนะคะ
ขอบคุณเด้อ เอฟซีทุกคนพี่น้อง อันแม่นางตองอูกำลังไปส่งให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ปวดแขนว่าติ เอาค่าออเดอร์มาหลายๆ จังได๋สิอันนี้ได้
ออเดอร์ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ปวดก็สิอดเอา อยาก
พอได้เงินยา
พอได้เงินมาซื้อกิน
พอได้เงินมาซื้อกิน พอได้เงินมาซื้อยากินอันนั้น ยาใส่ตาติ โอ้ย เป็นสิได้จูงขี้จูงเยี่ยวซะเนาะ เบิ่งมือก็เป็นรอยแล้ว
เบาหวานเนาะ มันเฮ็ดหนักบ่ได้เด้
เอาไปเอาหน่อไม้ขึ้นรถ เอาไปส่งพี่ส่งน้องเพิ่น เอาไปส่งอันนั้น เอฟซีแฟนคลับที่เพิ่นสั่งเร็วๆ อ่ะ สวัสดีค่ะยายสิงห์ สวัสดีค่ะ ได้ยินข่าวว่าหน่อไม้ออก สิมาเอาหน่อไม้ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาหน่อไม้ขึ้นรถ สิไปส่งหน่อไม้ให้พี่ให้น้อง โอ้ย พร้อมส่งแล้วนะคะ คุณแม่กิตตา คุณแม่กิตตาหน่อไม้ถุงค่ะ คุณแม่กิตตาหน่อไม้ถุงสั่งได้นะคะ พี่น้อง สั่งแล้วได้จัดส่งให้เลย สั่งเมื่อวานนี่จัดส่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ บ่มีหยังก็บอกแม่นางตองอู เดี๋ยวแม่นางตองอูจัดตื่มไปให้ ผู้ใดบ่มียานงยานาง บ่มีนั่น ผักอีตงผักอีตู่ บ่มีผักอันนั้น นู่นนี่นั่น แล้วก็นั่นนี่นู่น บอกแม่นางตองอู เดี๋ยวแม่นางตองอูจัดให้ มีพี่คนหนึ่งละวัน อันไปหาซื้อยากยากว่าซั่นว่าผักอีตู่ไปซื้ออันนั้น อันบักคงบักแข้ง ยานงยานางว่าซั่น ครบบ่ ให้มันครบเด้อจ้า
ครบ
เออ
32 เนาะ
32 ถุงเนาะ เออ โอเค โอเค พี่น้องพุ้นค่ะ
สวัสดีครับ พ่อต้องไปชั่งน้ำก่อน
<laughs> เฮ็ดน้ำ เดี๋ยวแม่นางตองอูสิเอาอันหน่อไม้ไปส่งค่ะพี่น้อง วันนี้แม่นางตองอูงดขายของนะคะ วันนี้หยุด 1 วันค่ะ งดขายของเนาะ หยุด 1 วันเนาะ มันเงียบพี่น้อง บรรยากาศที่บ้านเงียบเงียบ บ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อ อยู่แต่บ้าน มื้อนี้ก็สิไปส่งของ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีน้องบีม
ดีครับ
สวัสดีครับ ป๊าด มาแต่งตัวโก้แท้
บูปันหัน
<laughs> อ่ะ พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย มื้ออื่นกะคุณพ่อทองใบกับน้องบีมกะสิขึ้นภู พร้อมด้วยแม่นางตองอู แล้วก็ยายสิงห์ จะไปนำกัน เอารอบนี้ไปแท้แน่นอน อีหลี เออ เตรียมพร้อมแล้ว เพราะว่ามื้อนี้ให้ยายสิงห์เซาเมื่อย ไปแท้แน่นอน เพราะว่าเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมชุด เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ถุงพายก็ได้แล้ว มื้ออื่นไปแท้ ไปหาหน่อไม้ เออ บ่ต้องห่วงเด้อ เออ สิแบกให้เบิ่ง ท้าเลยล่ะ บ่ได้ย้านเลยล่ะ หิ้วภาษาซ้ำหน่อไม้นี่ 30 โลนี่ก็หิ้วมาแล้ว 40 โลก็หิ้วมาแล้ว
เดี๋ยวคุยเด้อ
โอ้ย บ่คุยเด้อ หิ้วมาแล้วเด้อ
พ่อผู้น้อยนี่พันสอบข้าวสาร
หิ้วมาแล้วจ้า หิ้วมาแล้วจ้า
พ่อพันมาแล้วเด้อ
ลูกพ่อเด้นี่ ลูกพ่อเด้นี่ ใส่ได้จักหน่อ พอได้พอนั่นนั่น <laughs> พอได้พอนั่นนั่น ห้าขวดบ่
ได้
อ่ะ พี่น้องพุ้น ฝนกำลังมา หน่อไม้กำลังสิขึ้น มื้ออื่นเฮาก็สิไปเอาหน่อไม้ มื้อนี้มืดตึ๊บมาแล้วพี่น้อง ลมพัดวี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  มื้อนี้อากาศเย็นสบาย เออ มื้อนี้พักผ่อน คุณแม่กิตตาก็พักผ่อน เฮ็ดหน่อไม้เสร็จแล้วก็สิเอาไปส่งให้พี่ให้น้อง ให้เอฟซีแฟนคลับที่เพิ่นสั่งมา เออ คุณพ่อทองใบก็เซาเมื่อย หยุดพักมื้อหนึ่ง บืนภูเมื่อยหลาย หน้าผามันสั้น หน้าผาสั้นหลายก็ซั่วสิเอาได้เทื่อละหน่อสองหน่อ บืนจนอันนี้ แม่น สี่คนก็สี่ยามพอดีพอดี เอาคนละยาม เอาให้เต็มๆ โลดมื้ออื่น
เดี๋ยวได้รู้
ฮู้หยัง ไปเอามาแล้วเนาะ แต่กะกี้ก็แม่นแต่แม่นางตองอูตัวไปเอามาอันนั้นอันหนึ่งมาห้อยก็ได้
ตอนนั้นกับตอนนี้มันบ่คือกันเด้
อ้าว อย่าดูถูกเด้อ กะซั้นเขาสิว่าทอกระเทยอดทนติ สิบอกไว้เด้อ ปีนมาเบิดแล้ว มื้อนี้บรรยากาศดี บรรยากาศเย็น นอนพักผ่อน มื้ออื่นได้ลุยหน่อไม้อีก มื้อวานนี้เฮ็ดซั่วสิเฮ็ดแล้ว จนว่าฮอด 3 ทุ่มก็บ่แล้ว
แล้วมันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เนาะ
บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้พี่น้อง แม่น
ใส่ถุงใส่หยัง เออ ก็สิมายัดถุง
เว้าให้พี่ให้น้องเพิ่นดูว่านั่น
มันเฮ็ด
เว้าให้เพิ่นฟังแหน่
ยากอยู่ เอา หน่อไม้นั่น ซั่วสิล้าง ขั้นตอนก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ไปใส่ถุง ใส่ถุงก็รอบหนึ่ง แล้วก็ไปนึ่งรอบหนึ่ง ออกมาจาก นึ่งแล้วก็มาใส่ถุงรอบนึง ค่อยมามัดมัดมัดแล้วก็ส่งเอฟซีเพิ่น
อันค่อยเสร็จเรียบร้อย
โล มันคู่กันก็
ค่อย 2 โล ค่อยเสร็จเรียบร้อย เขาเอิ้น ค่อยเอิ้นสำเร็จเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ไป คันสิไปตอน
อันเพิ่นว่าคันเอาไปฮอดแล้วปุ๊บ ถ้าอยากกินก็ต้องต้มก่อน เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ใหม่ ถ้าเอาไว้จัก 4-5 เดือนนี่ เฮาก็บ่ต้องต้ม ปอกกินได้เลย
เอามากัน
เออ
ลวกน้ำ ผ่านน้ำร้อนจักหน่อย
เออ
ผ่านน้ำอุ่นจักหน่อย
เออ
แล้วก็
มาพี่เจ๋ง
เออ
มันนั่นอุ่นจักหน่อยมันจะค่อยกินแซ่บ
แม่น กินฮ้อนๆ
จืดหอมคือเก่า
แม่น
เอาตามเอามีดสองคมมานี่น้อง
อ่ะ พี่น้อง โอเคค่ะ แม่นางตองอู คุณพ่อทองใบ ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปส่งหน่อไม้ก่อน พ้อกันใหม่เด้อ คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ไปแล้วค่ะ คุณแม่กิตา บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูเอาไปส่งเอฟซีให้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาซ้ำมาได้ไหมล่ะ
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้แน่ ฝากอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ พี่น้อง ไป น้องบีม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
เอาสิไว้ให้ผม
มันบ่เฮ็ดให้ผมก่อน
บ่ คันเฮาเผาหลายๆ